สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องตะวัน ตะวันเลขดับ ตะวันเลขเด่น EP ที่ 4 ของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 68 เป็นเลขดับบนเลขดับล่างนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่กดข้ามโฆษณา ท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้แต่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับบนทุกหลัก เลขดับบนเดินดี ของแอดเอกเลขมงคล งวดที่ผ่านมาให้ 9 ดับบนดับหลุดไปนะครับ สลากรัฐบาลออก 876 978 ดับหลุดไป 9 มาอยู่ที่หลักร้อยบน ดูใน 19 งวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านมาแล้วทั้งหมด 18 งวด หลุดไป 1 งวด สำหรับวันนี้แอดเอกเลขมงคล ให้ 2 ดับบนทุกหลักนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งแอด ซึ่งเป็นเลขดับบนของแอดคุณยายผารักคำนวณ ดูใน 3 งวดที่ผ่านมา ดับบนผ่านได้ 2 งวด ดับหลุดไป 1 งวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุดนะครับ ให้ 0 กับ 8 ดับบน 0 ดับผ่าน ส่วน 8 ดับหลุดไปนะครับ 8 มาอยู่ที่หลักหน่วยบน สำหรับวันนี้แอดคุณยายผารักคำนวณ ให้ 3 กับ 6 นะครับ ให้ 3 กับ 6 ดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับหลัก 10 บนกันนะครับ เลขดับหลัก 10 บนเท่านั้น ของแอดชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาให้ 0 ดับที่หลัก 10 บน 7 มาอยู่ 10 บนสามารถดับผ่าน ดูข้อมูลย้อนหลัง สถิติย้อนหลัง ดับ 10 บนผ่านได้ทุกงวดนะครับยังไม่หลุด สำหรับวันนี้แอดชวโรจน์ ให้3ให้3ดับ10บนเท่านั้นนะครับ ต้องขอขอบคุณข้อมูลของแอดชวโรจน์ไว้ด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่ให้ข้อมูลมาเร็ว จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกัน เป็นเลขดับหลับสนิทล่างไม่น่ามาใน2ตัวล่างของแอดนาคิโน สูตรนี้เป็นสูตรแรกนะครับ สูตรที่2ยังไม่มา ดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป1งวดนะครับ ก็คืองวดวันที่16กันยายน และสามารถดับผ่านได้2งวด ในงวดล่าสุดให้0ดับล่าง สลากรัฐบาลออก77ดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดชวโรจน์ ให้0ให้0ดับล่างทุกหลัก ให้ดับใน2ตัวล่าง จากนั้นมาดูเลขดับล่างอีก1ชุดนะครับอีก1สูตร ซึ่งเป็นเลขดับใน2ตัวล่างของแอดอิคคิวซัง ดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้ว3งวดติด งวดล่าสุดให้2ดับล่าง ออก77ดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดอิคคิวซัง ให้4ดับล่างทุกหลัก ให้4ดับใน2ตัวล่าง หลังจากที่ดูเลขดับล่างทุกหลัก รอบนี้มาดูชุดดับ2ตัวล่างกันนะครับให้มา2ชุด ของแอดอิคคิวซังเหมือนเดิม ดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ในงวดล่าสุดให้2662ออก77ดับชุด2ตัวล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดอิคคิวซัง ให้4884 4884ดับชุด2ตัวล่าง จากนั้นมาดูชุดดับ2ตัวล่างกันนะครับ เป็นดับคู่2ตัวล่างลดต้นทุน เป็นเลขที่ไม่น่ามาด้วยกัน เป็นเลขดับไปและกลับของแอดชวโรจน์ ดูใน2งวดที่ผ่านมา ดับชุด2ตัวล่างผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ ดับผ่านมาแล้ว2งวดติดไปและกลับ สำหรับวันนี้แอดชวโรจน์ให้ชุดดับ2ตัวล่างลดต้นทุน มีเลขดับ 3553 3663 3773 5665 5775 6776 นะครับ ไปและกลับ จากนั้นมาดูเลขดับล่างกันนะครับ เป็นเลขดับล่างตามหลัก ซึ่งหน้านี้เป็นเลขดับหลัก10ล่างเท่านั้น ไม่น่ามาที่10ล่าง ของแอด Songyod นะครับ ดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับ10ล่างผ่านได้2งวด ดับหลุดไป1งวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุดนะครับ ให้7ดับ10ล่างดับหลุดไป นานๆจะหลุดครั้งนะครับสำหรับเลขดับหลัก10ล่างของแอด Songyod สำหรับวันนี้แอด Songyod ให้5ให้5ดับที่หลัก10ล่างเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่4มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน คลิปต่อไปแอดจะอัพเลขเด่นให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอยคอมเมนต์มา ขอบคุณทุกท่านที่สมัครเป็นสมาชิกของช่อง หรือว่าคลิกคำว่าขอบคุณซึ่งเป็นปุ่ม Super Thanks นะครับเพื่อให้กำลังใจช่อง สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ